สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชไลนั่นเองค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ มาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ไปให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหากันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ นาวาอากาศเอกคงฉัตรเกศสุวรรณ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับนางณัฐยารังกาง ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนกอกวิทยา โดยมีนักเรียนยุวเกษตร นักเรียน To be Number One และนักศึกษาวิชาทหารจำนวน หกสิบ คน ซึ่งเดินทางเข้าศึกษาดูงาน ที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายในหน่วย เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ ตลอดจนแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตร และก็สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ พร้อมถึงการปฏิบัติงาน ณ บ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว และรถประปาสนามเคลื่อนที่ ออกปฏิบัติงานผลิตน้ำดื่มบรรจุขวด เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมงาน หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ บูรณาการนะคะ ร่วมกับกิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดมุกดาหาร ณ โรงเรียนบ้านพลงาม จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ